ย
เออ
สามสามสิบเจ็ดหมาดๆเนาะ
วะ
ค่ะ
ใช่สามเจ็ดแล้ว
อืม เป็นไงบ้างบรรยากาศ
ในวันนั้น
จริงๆก็เป็นวันที่ ง่ายๆธรรมดานะคะ ก็แบบฉลองวันเกิดกันเป่าเค้กอะไรแค่นั้นเอง
แล้วเราเซอร์ไพรส์พี่โน่ยังไงบ้าง
หนูมองตรงไหมลูก
จริงๆ ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมากมายเลย ก็แค่ไปที่บ้านพี่โน่ไปกับแม่อะค่ะ แล้วก็ถือเค้กเข้าไป Happy Birthday อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์ด้วย ก็เดินเข้าไปว่าแบบเออเอาเค้กมาให้ อะไรอย่างเงี้ย
อย่างอย่างเรื่อง
แล้ว reaction หนังทางพี่โน่เองเขาก็ตกใจไหมหรือว่าเขาก็รู้
เขาก็เขาก็อ๋อเออเออโอเคโอเคมาเป่าเค้กกันแค่นั้นเลยค่ะ
เออ
อ๋อ
ใช่
อย่างตัวเค้กเตรียมนานไหมว่าต้องเป็นคอนเซปต์นี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ คือพี่โน่เขาชอบกินเค้กที่มันแบบหาง่ายมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยอ๋อรู้ว่าเป็นร้านนี้ก็แค่สั่งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่เค้กแบบเราต้องลงมือทำเอง
ไม่ค่ะ <laughs> ถ้าทำเองเดี๋ยวจะไม่ได้กินค่ะ
เออ
<laughs>
นอกจากเค้กแล้วยังมีอะไรให้
มีของขวัญ
อะไรนะคะ
ของขวัญ
อะไร
เค้กแล้วก็คือจริงๆเป็นของขวัญที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เป็นของขวัญวันเกิด แต่ว่ามันใกล้ๆวันเกิดพอดี ก็เป็นแว่นค่ะที่แบบซื้อให้เพราะว่า พี่โน่ชอบมาแย่งของหนูใส่
เอา
ใช่แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าหืมอย่ามาแย่งกันใส่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยซื้อให้ไปเลย
เออ
ก็กลายเป็นแว่นคู่
อันนี้เราเลือกเรา
ก็ไม่เชิงคู่ค่ะ ก็ไม่ได้ใส่มาคู่กันขนาดนั้นแต่เหมือนกัน
แต่มันเหมือนกัน
ก็อาจจะชอบอันที่มันแบบลักษณะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเราเลือกให้เขาเลยหรือว่าเขาตัดแบบเลือกมาให้เลย
ก็เรารู้เพราะว่าเขาแย่งเราใส่บ่อย
เอา
ก็พอรู้แล้วว่าชอบแน่ๆเลย ก็ซื้อมาให้เลย
แต่ถ้ามีโอกาสได้ใส่คู่กันก็จะดูเป็นแว่นคู่ทันทีไหม
ก็อาจจะดูเป็นอย่างนั้นได้ค่ะ
อ่า
<laughs> แต่ความไม่ธรรมดาก็คือแคปชั่นค่ะสามสิบเจ็ดปีน่ารัก
ยังน่ารักอยู่เลย
เอ้ย น่ารักไหมล่ะ
น่ารักยังไง
อ้า
น่ารัก
เขาน่ารักยังไง
ถามนิชาค่ะ
<laughs> จังหวะนั้นเออ
จังหวะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแคปชั่นนั้นมา
คำนี้มันดูแบบ
ก็น่ารักเหมือนเดิม
เออ
ก็เฮ้ย
เขาน่ารักยังไงณิชา
ก็ ก็ อืม โอ้ย เออ
<laughs> คำว่าน่ารักหมายถึงนิสัยหรือว่าหน้าตา
ก็ ก็น่ารักแบบก็ทุกอย่าง
อ่า
ค่ะใช่แล้ววันนั้นก็เป็นวันที่น่ารักดี เราชอบอะไรที่มันแบบสบายๆง่าย ๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมวลรวมมันก็เลยเป็นคำว่าน่ารักเหมือนเดิม
อืม
น่ารักแล้วรักไหมนะอ๋อ
อันนี้อะไรนะ
โชว์
<laughs>
ตอนตอนตอนที่เราพิมพ์ไปแอบจั๊กจี้ตัวเองไหมแบบว่าเฮ้ยเราเขียนอย่างนี้หรออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เพราะว่าวันนั้นก็รู้สึกว่ามันเป็น feel ที่มันน่ารักจริง
อ่า
ๆ มันมันไม่ได้มีแค่หนูก็มีแบบแม่พี่โน่ด้วยผู้จัดการด้วยแม่หนูด้วยอะไรเงี้ยมัน มวลรวมๆมันน่ารักอะค่ะก็รู้สึกว่าเออก็ สามเจ็ดแล้วนะเราก็ยังน่ารักเหมือนเดิม
เขาเขาอ่านแล้วเขามีแซวอะไรเราบ้างไหมคะ
ก็ไม่นะคะ
หรอ
เขาเขินไหมพี่โน่อะเขามี feel เขินเราบ้างไหม
มีคือถ้าถ้าแกล้งเล่นเขาเยอะๆเขาก็เขินปกติ
แล้ววันนั้นเราอวยพรเขาไปว่าไงครับอวยพรวันเกิด
อืม จำไม่ได้ แต่ก็ก็ปกติธรรมดาแหละค่ะก็แบบขอให้มีความสุขขอให้แบบสุขภาพแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยอืมได้ทำในสิ่งที่อยากทำอะไร
อืม อย่างไอ้ความเขินของเขาที่เราบอกอะ ลักษณะท่าทางของเขามัน มันเป็นออกมายังไง?
โอ้โหทุกคนอยากรู้ไปถึงแอคเลยเหรอ
เออ เพราะว่าว่าเราดูเขาแบบภาพภาพเขาจะดูเป็นคนแบบว่าแบบ
หลายคนไม่เคยเห็นพี่โน่
ขึงๆไง
เออดาร์ก ๆ อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็เวลาเขาแบบ
เขาต้องแบบขยับ
แบบเหมือนเวลาเขาโดนสัมเรื่องหนูอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นนะคะ
เออ
เขาก็จะเก็บพยายามเก็บทรงนิดนึง
เก็บทรง
อา
ใช่แต่เขาก็จะแบบพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อานั่นคือเขินแล้ว
อะไรอะ ใช่เขิน
แต่เขาไม่เคยเห็นพี่โน่เสียงสองเสียงสามเสียงสี่เลยเนาะเขาเขามีไหม
เออ ก็มีมั้งคะแบบมันก็คงเสียง soft ๆแหละแบบมันก็มีหลายสถานการณ์ที่มันก็ใช้เสียงที่มันไม่เหมือนกันอะไรอย่างงี้อืม
เช่นเช่นมีเช่นได้ไหมเช่นให้หน่อยได้ไหม
มันต้องยกตัวอย่าง
เออ
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวทุกคนก็ได้เห็นแล้วค่ะไม่รู้เหมือนกัน
เจอเขาเนาะเดี๋ยวเจอเขา
และและและณิชาชอบพี่โน่ในแบบไหนมากกว่ากันแบบ
<laughs> ต้องให้เขาทำให้ดู
เท่ๆ cool ๆหรือว่าไง
เสียงเข้มเข้ม
ได้ได้หมดเลยค่ะ
น่ารักหมดเลย
ได้
อ๋อ
อย่างเขาปกติเขามีคำเรียกแทนหนูว่าอะไรครับโตเปลี่ยนไปไหมหรือว่า
จริงๆก็ส่วนใหญ่ก็เรียกชื่อเรียกแบบโตโน่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่ทุกคนได้ยินนะคะก็จะเรียกโตโน่โตโน่โตโน่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เรียกตองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยาธิน้อยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เห็นในแคปชั่นเนี่ย
อา พยาธิน้อย
ไม่มีแบบบูบูบีบี้ที่รักอะไรเงี้ย
ไม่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 มีบูบูบีบี
เออ
ส่วนตัวละ
ไม่ ไม่บูไม่บีค่ะ
ส่วนแต่ละเออ
จนถึงวันนี้ความรักมันก็ดูแบบมวล กลม กลมดีใช่ไหม แบบ แบบอะไร
ใช่มวลของหนัง สิบสี่ ครั้งวันนี้ก็ก็
เออ
มวลดีนะคะเป็นเป็นหนังเรื่องที่มีอบอวลความรักวัยรุ่น
อา อืม
ความรักครั้งแรกค่ะก็ดีค่ะ
เออ
มันเหมือนฝ่าฟันกันมาเยอะเหมือนกันเนาะ
เออคู่เรา
คู่เราอ่ะกว่าจะพิสูจน์ว่าเออ
ใช้เวลานานหลายปี
มันแบบ
อืมจริงๆหนูไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นเลยอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าแบบโหฟ้าฟันอะไรหนูก็สบายๆกันอยู่แล้วอะค่ะเราเลยไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบมันเป็นยังไงอ่ะก็แบบสบายชิลๆเรื่อยๆก็รู้จักกันไปดูแลกันไป
เรื่อย
support กันไปอะไรแค่นั้นเอง
แต่ตั้งแต่สัมภาษณ์ณิชามาณิชาไม่เคยเรียกพี่โน่ว่าแฟนในพี่ได้ยินเลยอะ
ก็
เนาะ
ก็มันไม่ได้เกิดการคุยกันถ้าหนูพูดมันก็ดูแบบอื้อขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราแบบอย่างที่บอกเราชิลๆอ่ะแบบเราไม่ได้แบบต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้คือเราเป็นคู่ที่แบบที่ค่อนข้างจะ
อ๋อ เออ
improvise มากๆแบบไม่ได้แบบต้องมา fix อะไรตายตัวขนาดนั้นเราก็ก็ชิลๆมาเรื่อยๆแล้วพอมันไม่ได้พูดแล้วถ้าจะให้หนูอยู่ดีๆมาพูดมันหนูก็รู้สึกแปลกๆนิดนึงแบบเนาะ
เออ
ๆจ้ะ
อืมค่ะ
ก็เหมือนให้พี่โน่พูดก่อนแหละ
ไม่ต้องพูดก็ได้ค่ะหนูไม่ได้ต้องการใช่ค่ะอืม
เออ
การที่ไม่ได้ระบุสถานะทำให้เรารู้สึกสบ
คือหนูสำหรับหนูการระบุหรือไม่ระบุมันไม่ได้สำคัญนะคะมันมันอยู่ที่การกระทำแล้วสิ่งที่เป็นมากกว่า มันสำคัญกว่าคือต่อให้สำหรับหนูต่อให้เราจะเรียกอะไรก็ตามแต่ถ้าความรู้สึกจริงๆหรือการกระทำของเรามันไม่ได้สอดคล้องกันหรือว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเท่าไหร่อืมมันอยู่ที่ การกระทำมากกว่า
จังหวะ จังหวะ
ณิชาด้วยอายุอายุที่มันห่างกันประมาณอ่ะสิบปีอะไรเงี้ยมันมีช่องไหม
แก๊ปตรงนั้นอะไรเงี้ย
เออ
หมายถึงแบบเรื่อง
มันมี
แบบมีปัญหากันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ช่องว่างความคิดความคิดที่มันอาจจะไม่ตรงกันบ้างอะไรเงี้ย
คือคนเราทุกคนแบบมันไม่มีอะไรที่ตรงไปหมดอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องปัญหาของ
อืม
gap นี้ไม่มี
เรื่องอายุไม่มีเลย
ไม่ค่อยนะคะหรือหนูไม่ได้มองว่ามันเป็นปัญหาก็ไม่รู้คือหนูก็รู้สึกก็ improvise ไปอะค่ะก็แบบเราคิดงี้เขาคิดงี้เราคุยกันก็จบอะไรเงี้ยไม่ได้มาคิดว่าแบบโหมันคือปัญหาของระยะห่างของอายุนะอะไรเงี้ยไม่ได้คิด
อืม
ไปขนาดนั้นนะคะ
อย่าง
บางบางคนอาจจะมองว่าพอเราเด็กกว่าเยอะอาจจะมีความเอาแต่ใจมากหน่อยไหมตรงนี้เรามีบ้างไหมคะ feel แบบนั้นหมดแบบนั้น
ไม่ไม่ค่อยมีปัญหากันเรื่องนี้นะคะ
อืมความคิด
แล้วถ้าถ้าจะทะเลาะกันทะเลาะกันเรื่อง
โอ้โฮ
เอาหมายถึงว่าถ้าไม่ใช่เรื่องนี้พวกเนี้ย
ถ้าถ้าถ้าจะ
แบบเออ
เถียงกัน
ไม่กินข้าว
ก็
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเรื่องกินข้าวที่แบบถ้าพี่โน่บ่นเยอะๆหนูก็จะแบบโอ๊ยบ่นทำไมก็มันอยากกินอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากค่ะ
อ่า
อย่างคู่เราเป็นคู่ที่มีความคิดที่แบบเหมือนโตกันทั้งคู่ไหมคะแบบเหมือนมองไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ไม่หรอกค่ะ หนูไม่รู้ว่ามันโตไหมแต่ว่าหนูก็มีแหละค่ะมุมเด็กมุมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเราก็มีอะไรก็คุยกันแค่นั้นเองเลยค่ะ
เออ ก็คือเรียกว่าทะเลาะกันน้อยเพราะว่าแบบเหมือนเปิดใจกันตลอดเวลารู้สึกไม่ดีต่อกัน
ใช่ค่ะก็จะคุยเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แสดงว่าที่ผ่านมาคบกันมาตลอดไม่มีทะเลาะเรื่องใหญ่ เรื่องแบบใหญ่ๆเลยไม่มี
เรื่องใหญ่ มันไม่เคยทะเลาะกันแบบ ต่อสู้อะค่ะไม่ไม่เคยเป็นแบบนั้นมันถกกัน
เออ มีแบบงอนๆกัน
มากกว่าว่าแบบฉันรู้สึกอย่างงี้คุณรู้สึกอย่างงี้มันเป็นอย่างงี้โอเคงั้นเราเอาไงดี
เออ
งั้นเฮ้ยอันนี้ณิชาต้องปรับนะอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นช่วยกันปรับนะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็คุยกันได้ค่ะมันไม่ได้แบบว่าต่อสู้เป็นฝั่งตรงข้ามกันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
มีคุยเรื่องไกลๆไหมอนาคตอะไรกันบ้างไหมเออมองร่วมกันเลย
มองร่วมกัน
ไม่เลยค่ะตอนนี้อย่างอย่างเดียวที่คุยกันคือใช้ชีวิต
ยังเลย
ที่อยากทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยณิชาอยาก ไปงานสายไหนอยากจะทำอะไรแบบไปให้สุดเลย
อืม อืม
หนูก็เหมือนกันก็พี่เขาอยากทำอะไรก็ให้ทำให้สุดเหมือนกันคือเรารู้สึกว่า เออในตอนนี้ที่เรายังมีแรงกันเราก็อยากให้แบบต่างคนต่างทำใน
อืม
part ของตัวเองให้เต็มที่หรืออะไรเงี้ยค่ะมันก็เลย
แต่ถ้ามัน
อืม
เรียกว่า support กัน
ใช่ค่ะก็ซัปพอร์ตกันไป
ทุกเรื่อง
แต่ถ้ามันเป็นไปได้เราก็อยากให้ผู้ชายคนนี้เป็นคำตอบในชีวิตของเราในวันนั้น
โอ้โฮ หนูเป็นคน improvise มากๆเลย <chuckles> คือหนูแบบไม่ได้ fix ตายตัวแบบคิดมองหรือแบบปักหมุดไว้อะไรอย่างเงี้ยหนูไม่เป็นอย่างนั้นน่ะค่ะแบบ เนี่ยวันนี้ก็อยากให้ทุกคนมาดูหนังก็แค่นั้นเลยอ่ะ
ไม่ ณิชาแต่แบบสำหรับผู้หญิงบางคนเขาอาจจะแบบวางแผนไว้ว่าสักสามสิบฉันจะแต่งอะไรเงี้ยไม่เลยเหรอ
ไม่วางค่ะไม่วางค่ะ ไม่วางค่ะตามความรู้สึกดีกว่าเมื่อไหร่ที่มันรู้สึกใช่เดี๋ยวมันจะเป็นเอง
ณิชาคะถ้าสมมติว่ามัน improvise ไปเป็นคนนี้จริงๆในอนาคตเราโอเคไหม
สมมุติเหรอคะถ้าถ้าถ้าเป็นมันก็โอเคอยู่แล้วอะค่ะคือถ้ามันมันก็คงจะเป็นสิ่งที่เราตัดสินใจแล้วมันก็โอเคแล้วเราถึงได้อยู่ไปถึงตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกวันนี้ก็เต็มที่ใน part ของตัวเองก่อนเรายังมีอีกหลายอย่างเลยที่อยากทำในชีวิตอะ
โอเค
โอเคคร
โอเคขอบคุณ
ค่ะ
ับ
ค่ะ